โอมชานติ
Today
วันนี้วันที่ สิบสี่
December twenty twenty,
เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง
special they
เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
Sweet
ในสาระบาบาได้พูดว่า
the birthday
ลูกๆที่แสนหวาน
is the greatest.
ลูกแต่ละคนได้รับดวงตาที่สามแห่งความรู้
Children celebrate
และลูกนั้นได้มา เป็นตรีกดาชิ
so much them.
แต่ลูกไม่สามารถ
Soul cannot
ที่จะถูกให้อุปกรณ์เหล่านั้นในเวลานี้ได้ เพราะลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายาม
What should your children
คำถามในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก แน่นอนลูกจะต้องทำบางสิ่ง
ask?
แต่ว่า
You must
สิ่งเดียวอะไรที่ลูกนั้นจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังอย่างมาก
However,
ๆ คำตอบในขณะที่ทำทุกสิ่งและมีปฏิสัมพันธ์อยู่กับทุกๆคน
part of the rules.
จงอยู่อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับอาหารของลูก
Become
อย่าได้รับประทานอาหารที่เตรียมโดยมนุษย์ที่ไม่บริสุทธิ์
They don't pay attention.
ให้ปกป้องตัวลูกเองอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
Full love for
อย่าได้มาเป็นผู้ที่สละละทิ้งการกระทำ
they cannot be
แต่แน่นอนให้เอาการระวัง
Second question,
ลูกนั้นคือคามาโยคี
why does the
ในขณะที่กำลังทำทุกสิ่ง ให้อยู่ในการจดจำของพ่อ แล้วบาปของลูกนั้นก็จะได้รับการปลดเปลื้อง
become body conscious?
สาระของคุณธรรมในวันนี้
Consciousness, they
จุดแรก
distress to one another
จงพิชิตมายาด้วยพลังแห่งความรู้และก็โยคะ
day and
โดยการทำตามสีหมัด
we are
ให้บาปของลูกปลดเปลื้องไปก่อนการทำลายล้างจะเกิดขึ้น
says should not
จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับอาณาจักรอันไม่มีขีดจำกัด
The essence for dharna from
ให้ปกป้องตัวลูกเองในทุกๆหนทางอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ จงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับ
give the father's introduction,
ผลกระทบ
churn,
ที่ได้รับจากอาหารที่ลูกรับประทาน
attain the intoxication of knowledge.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Renounce body consciousness,
ขอให้ลูกรู้จักความสำคัญของยุคบรรจบพบกัน และหลอมตัวลูกเองไว้ในประสบการณ์แห่งความรัก
Father
แล้วจงมาเป็นดวงญาณญาณีและดวงญาณโยคีที่สมบูรณ์
take service from others.
ขอให้ลูกนั้นรู้จักความสำคัญของยุคบรรจบพบกัน แล้วหลอมตัวลูกเองไว้ในประสบการณ์ของความรัก แล้วจงมาเป็นดวงญาณญาณี
With that,
และโยคีที่สมบูรณ์
free from having
ยุคบรรจบพบกันเป็นยุคสำหรับประสบการณ์ในความรักของพระเจ้า
that power of
ให้รู้จักความสำคัญของยุคนี้ แล้วหลอมตัวลูกเองเข้าไปในประสบการณ์แห่งความรัก
hard work,
มหาสมุทรแห่งความรักกำลังให้เพชรและไข่มุกเต็มถาดกับลูก
hard work,
ดังนั้นลูกจะต้องรักษาตัวลูกเองให้เต็ม
so
อย่าได้มีความสุขอยู่กับเพียงแค่ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ จงเต็ม
Love God
เพชรและ
become
ไข่มุก
habit.
ความรักของพระเจ้านี้นั้นมีค่า
Blessing of
ให้คงอยู่อย่างประดับประดาไปด้วยสิ่งเหล่านี้เพราะความรักนี้คือโยคะ และก็จะผูกหลอมไว้ในความรักก็คือการมีความรู้เต็มๆผู้ที่มีประสบการณ์ในความรักทางจิตวิญญาณตลอดเวลา ก็จะเป็นดวงญาณญาณีและดวงญาณโยคีที่สมบูรณ์
Is real.
คติพจน์ ผู้ที่อยู่เหนือความรู้สึกของสิ่งใดๆที่ไร้สาระ
Take
จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้
service.
ผู้ที่อยู่เหนือความรู้สึกของสิ่งใดๆที่ไร้สาระ ก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้ อัจฉะโอมชานติ